สวัสดีครับ วันนี้มาศึกษาดูพระปั๊ม เป็นพิมพ์พระชัยวัดพิมพ์ปั๊มท่านเจ้าคุณผลนะครับ ปี 04 เป็นพระปั๊ม หน้าหลังนะครับบล็อกหน้าหลังเหมือนเหรียญมีรอยตัดข้างนะครับเก็บงานด้วยตะไบปั๊มด้วยเนื้อทองผสมแล้วก็รมดำ แต่เอกลักษณ์ของวัดหนังเนี่ยก็จะเป็นนอกจากพระพิมพ์ที่มีสร้อยประคำแล้วเนี่ยก็จะมีการอุดชันโรงที่ด้านล่าง หลังปั๊มเก็บงานตะไบเห็นไหมครับเก็บงานตะไบนี่คีบที่เกิดจากการปั๊มแต่งตะไบ รมดำเจาะรูแล้วก็อุดด้วยชันโรงนะครับ อุดด้วยชันโรง พระปลอมจะแลดูเล็กนะในท้องตลาดเล็กชันโรงไม่เก่า เราต้องดูความเก่าของชันโรงเป็นนะไม่เก่า ส่วนการปั๊มเนี่ยพระแท้ ให้ดูความตึงนะครับเนี่ยมีเส้นแตกมีความตึงเม็ดพระศกเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดประคำจะตึงหลังหูนี่คีบจะคมๆเลย หลังหูเนี่ย นะครับเห็นไหมครับปิ้นคมๆเลย ด้านหลังหูพระเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีคีบคมๆเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ ตามซอกตามอะไรจะมีความแห้งวินเทจมีคราบเหงื่อคราบไคลผิวต้องเปิดเห็นเป็นเนื้อทองผสมทองเหลือง ด้านในนะครับด้านนอกชุบน้ำยารมดำเคยเจอตัวเก๊ถ้าเป็นเก๊งานหล่อ หน้าตาเหมือนแต่ว่าผิวไม่ตึงเท่าไม่มีคีบเนี่ยไม่มีคีบเลยนะครับถ้าเป็นเก๊หล่อนะ แต่ถ้าเป็นเก๊ปั๊มผมเจอพระมันจะเล็กองค์เล็กอย่างเก๊ปั๊มมาเนี่ยเส้นขนแมวเส้นคออย่างเงี้ยใบหน้าเนี่ยจะเพี้ยนนะจะเพี้ยน วิธีสังเกต พระชัยวัฒน์ท่านเจ้าคุณผลวัดหนังปี 04 นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ 4 ของวัดหนัง โอเคครับ